ครับแล้วก็จะขออนุญาตรายงานอีกนิดนึงนะครับพอดีท่านบิ๊กโป่งนะครับท่านสุรพงษ์นะครับไพสิฐพัฒนพงษ์นะครับท่านเลยท่านเป็นรองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าสอทนะครับก็ได้รายงานจำนวน ได้ส่งรายละเอียดมาให้นะครับเป็นจำนวนรถยนต์ทั้งหมดนะฮะที่ผลิตได้ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมีทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบสอง คันนะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดห้าสอง นะครับเพราะฐานต่ำในปีที่แล้วนะครับแต่ลดลงจากเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ แปดจุดสี่เก้า นะครับเนื่องจากผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมยานยนต์ส่วนใหญ่พบกับปัญหาขาดแคลนชิปนะครับ ที่เป็นชิ้นส่วนสำคัญและชิ้นส่วนรถยนต์บางชิ้นในการผลิตนะครับจึงต้องชะลอการผลิตรถยนต์บางรุ่นนะฮะในขณะที่จำนวนรถยนต์ที่ผลิตได้ในเดือนมกราคมถึงกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นมีจำนวนทั้งสิ้นนะครับ เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คันนะครับเพิ่มขึ้นนะครับจากเดือนมกราคมถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยละ สามสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ขออนุญาตแบ่งนิดนึงนะครับเป็นยอดการผลิตนะฮะ อ่าและยอดการผลิตเพื่อจำหน่ายนะฮะในประเทศนะครับยอดการผลิตเพื่อส่งออกนะครับถ้ายอดจากยอด หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบสอง คันนะครับแบ่งเป็นยอดการผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบแปด คันนะครับแล้วก็ มีการผลิตเพื่อการส่งออก หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบสี่ คันนะครับแล้วก็ มาดูยอดขายในประเทศนิดนึงนะครับของเดือนกรกฎาคมนะฮะมีจำนวนทั้งสิ้น ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คันนะครับต่ำสุดในรอบเจ็ดเดือนนะครับลดลงจากเดือนเดียวกันในปีที่แล้วร้อยละ สิบเอ็ดจุดหกสอง นะครับและลดลงจากเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ สิบห้าจุดศูนย์แปด นะครับเพราะมีการล็อกดาวน์ตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมนะฮะลูกค้าจึงระมัดระวังในการใช้เงินนะครับมีการยกเลิกการจองรถหรือเลื่อนการรับรถออกไปนะครับรวมทั้งการเข้มงวดในการอนุมัติสินเชื่อของสถาบันการเงินนะครับและการชะลอการผลิตรถยนต์รุ่นที่นิยมจากการขาดแคลนชิปนะครับและชิ้นส่วนรถยนต์จากการระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศและประเทศคู่ค้าที่ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์นะครับโดยตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะรถยนต์มียอดขายนะครับรวมกันเนี่ยนะครับเจ็ดเดือนที่ผ่านมานี่ครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบสาม คันนะครับเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในระยะเวลาเดียวกันร้อยละ เก้าจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับนะครับแล้วก็สำหรับตลาดส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปนะครับก็ของเดือนกรกฎาคมนะฮะส่งออกได้ เจ็ดหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ คันนะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยละ สี่สิบสองจุดสี่สอง นะครับเพราะฐานต่ำในปีที่แล้วนะครับแต่ลดลงจากเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ สิบสี่จุดเก้าเจ็ด นะครับโดยส่งออกลดลงในบางทวีปนะครับอาทิเช่นตะวันออกกลางแอฟริกาและยุโรปนะครับเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะครับทำให้ยอดขายรถยนต์ในประเทศคู่ค้าลดลงนะครับก็ถ้ามีมูลค่ารวมนะครับก็มีมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบจุดหกสอง ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยละ ห้าสิบ จุดห้าห้า นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ประเทศคู่ค้าได้เปิดโรงงานผลิตรถยนต์เกือบเป็นปกติแล้วนะครับ จึงทำให้การส่งออกเครื่องยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์เพิ่มขึ้นนะฮะ โดยรวมมูลค่าการส่งออกเดือนกรกฎาคมนะครับ รวมเครื่องยนต์ชิ้นส่วนรถยนต์และอะไหล่นะครับ มีมูลค่า หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสามจุดศูนย์สาม ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้นจากเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสี่สี่ นะครับ